สวัสดีตอนเช้าครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกๆคนนะครับผมไปดูการปลูกข้าวลงแขกในไร่หมุนเวียนกันนะครับผมว่า บนเขาบนดอยเขาลงแขกแล้วก็เขาปลูกข้าวกันยังไงนะครับผมแล้วก็ไร่ที่เขาทำนะครับผมลักษณะจะเป็นยังไงไปดูกันครับผม โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึงที่ ตรงนี้ก็คือถ้าขึ้นไปข้างบนเนี่ยรถไปไม่ได้แล้วนะครับผมมันจะเป็นนาขั้นบันไดนะครับผม แล้วเราก็ต้องเดินไปนะครับผมซึ่ง ไร่ก็จะอยู่ข้างบนนู่นนะครับผม ต้องเดินไปประมาณสัก500 เมตรอ่ะ500 เมตรครับไป เตอร์วิเทอร์นับเลยนะ ฮะ อ๋อ นี่แต่ก่อนนี้นะครับผมแต่ก่อนสมัยที่ผมเด็กๆนะครับผม ห้วยลำนี้ห้วย รางนี้ครับมันใหญ่มากนะครับผมแต่ ตอนนี้ก็คือมันเล็กลงนะครับผม เพราะว่า ควายมันไปอยู่ตรงที่น้ำมันออกมามันไปเล่นนะครับผมไปเล่นแล้วก็ มันจะทำให้แบบตรงที่น้ำมันขึ้นอ่ะมันอุดตันนะครับผมมันก็เลยจะน้อยลงนะครับผมถ้าควายมาอยู่นะครับผมแต่ถ้าควายมาอยู่เนี่ย แต่ <coughs> ก่อนนี้ไม่ ถ้าเขาไม่ปล่อยควายเข้ามานะครับผมน้ำมันก็จะเยอะนะครับผมแต่ตอนนี้ก็คือมันลดลงนะครับผมโอเคไปดูไร่หมุนเวียนกันครับ โอเคข้างบนก็จะเป็นกระท่อมนะครับผมกระท่อมของนู่นเขาปลูกข้าวกันนะครับผมข้างบนนู่นนะครับผมนะ ทุกคนเห็นไหมน่าจะเห็นอยู่ หน่อยๆแต่ส่วนไร่ผมนะผมก็จะอยู่ ข้างหน้านี้ข้างบนนี้ก็จะเป็นอีกไร่หนึ่งนะครับผมที่เขาปลูกข้าวด้วยนะครับผม โอเคตอนนี้ผมก็มาถึงที่ไร่แล้วนะครับผมตอนนั้นผมก็ได้มาทำคลิปสร้างกระท่อมนะครับผมนี่กระท่อมของไร่ นะครับผม ไม่ใช่ไร่ผมนะครับผมเป็นไร่ของแม่ของพี่ของน้อง ซึ่งผมไม่ได้ทำไร่หมุนเวียนเลย <laughs> แค่วันนั้นก็แค่มาช่วยทำกระท่อมเฉยๆนะครับผมไม่ได้มาเก็บอันนี้เพราะว่าติดงานบวชนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปที่กระท่อมก่อนนะครับผมไปดูกันว่า เขาทำอะไรกินหรือยังนะครับผมเขาทำอะไรให้ คนที่มาช่วยหรือยังเขาลงแขกกันนะครับผมไปดูกันว่าไม่รู้ว่าจะมีคนเยอะหรือเปล่าเพราะว่าไร่เมื่อกี้ไร่ฝั่งนู้นนะครับผมมีคนเยอะมากนะครับผม ไปที่กระท่อมกันครับ ในกระท่อมนะครับผมขึ้นมาเลยครับ เชิญมาที่นี่เลย ผมจะบอกนะครับผมคือที่เขาทำ ที่วางอะไรต่างๆเนี่ยแต่ละชั้นนี่เขาจะแยกกันนะครับผมเขาจะแยกส่วนชั้นที่สูงๆ ถ้า คนที่มาลงแขกนะครับผมเขาห่อข้าวมาเขาก็จะไว้ข้างบนนะครับผม นี่เส้นข้าวนะครับผมเขาห่อมาจาก ใบธรรมชาตินะครับผมอันนี้ มันจะหอมมากนะฮะ รสชาติมันก็นั่นแหละน่ากินน่าทานนะครับผม ส่วนชั้นนี้นะครับผมเขาก็จะไว้พวก จานนะครับผม จานที่เขาทำมาจากไม้ไผ่หรือว่าไม้นะครับผมส่วนชั้นนี้นะครับผมเขาก็จะเก็บพวกอะไรนะเขา ไอ้ที่เขาจะเตรียมอาหารนะครับผมเช่น กับข้าวที่เขาต้องทำนะครับผม แล้วก็มีเกลือมีอะไรนะครับผมส่วนข้างล่างนะครับผมข้างล่างปกตินี่เขาจะทำนะครับผมข้างล่างตรงนี้นะครับผม ถ้าสมมติว่าในไร่หมุนเวียนเนี่ยมีหนูมีอะไรนะครับผมเขาไปดัดมาได้นะครับผมเขาจะ ย่างตรงนี้นะครับผมเขาจะไว้ชั้นนี้นะครับผม แล้วก็มาดูกันครับผมว่าวันนี้เขาทำอะไรกินกันนะครับ อันนี้ถั่วเหลืองนะครับผมถั่วเหลืองเล็กๆนะครับผมนี่เขาจะกินกันแบบนี้นะครับผมบ้านๆนะครับผม ถือแม้ว่าไม่รวยนะครับผมแล้วก็ไม่จนนะครับผมบอกเลยว่าอยู่บนดอยเนี่ย คือพอเพียงครับไม่รวยไม่จนนะครับผม ส่วนอันนี้ อ๋ออันนี้ข้าวครับ แล้วก็มีน้ำพริกด้วยนะครับผมนี่ น้ำพริกตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น แกงอะไรนะโปโปลที่ภาษาบ้านผมเขาเรียกว่าโปโปลนะครับผมเขาจะตำน้ำพริกโปโปลนะครับผมส่วนแกงนะครับผมเราไปดูแกงกัน แกงนี่เขาทำอะไรกินไม่รู้นะครับ นี่ โอเคส่วนแกงก็จะเป็น โอ้โหเห็นตีนไก่ชัดๆเลย <laughs> นะครับผมเขาทำแตงแล้วก็ถั่วแล้วก็ ไก่นะครับผมเขาทำ แบบบ้านๆนะทุกคน โอเค ต่อไปก็เราก็จะไปช่วย ปลูกข้าวนะครับผมไปโทกนะครับผม เขาไปดูกันว่าเขาลงแขกเนี่ยเขามากันเยอะไหมนะครับผมไป ครับผมก็คือไร่หมุนเวียนนะครับผมก็จะอธิบายคร่าวๆอีกทีหนึ่งนะครับผมก็คือไร่หมุนเวียนเนี่ยเขาทำกันที่นี่นะครับผมทำกัน5 ปีนะครับผมไร่หมุนเวียนต้องเข้าใจว่าไร่หมุนเวียนคือมันจะยังไงมันจะหมุนเวียนกัน5 ปีนะครับผมคือที่แต่ละที่เนี่ย คือที่เขาต้องหมุนเวียนก็เพราะว่า มัน ฟื้นฟูป่านะครับผมแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยเขาไม่ได้ปลูกที่เดียวที่นี่ที่เดียวนะครับผมไม่ได้ปลูกจุดเดียวถ้าปลูกจุดเดียวเนี่ย มันจะทำให้ข้าวนะครับผมไม่งามแล้วก็หญ้าจะเยอะนะครับผม อันนี้คือ5 ปีนะครับผมหญ้าก็จะประมาณนี้นะครับผมหญ้าก็ มีแต่ว่ามันมีไม่มากนะครับผมแต่ สังเกตได้ง่ายว่าที่ข้างล่างครับผมที่เขาทำไร่ข้าวโพดนะครับผมหญ้าโคตรเยอะต้องใช้สารเคมีแต่ที่นี่ไม่ใช้สารเคมีครับ <laughs> ดีอย่างหนึ่งนะครับผมไม่ใช้สารเคมีนะครับผมนะเขาจะดันหญ้านะครับผมด้วยมีดหรือว่าไอ้กลักนะครับผม เรียกชื่อไม่ถูก โอเคไร่หมุนเวียนก็จะหมุนเวียนกัน5 ปีนะครับผมแต่ละปีแต่ละปี ที่มันไม่เหมือนกันนะครับผมบางปี ก็จะเจอแบบ ชันบ้างแบบ อะไรนะ ลาดๆแบบนี้บ้างนะครับผมนะโอเค ก็ผมอธิบายไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผม นะวันนี้ก็มาช่วย แม่ปลูกข้าวนิดหน่อยนะครับผมโอเคก็สำหรับไร่หมุนเวียนนะครับผมเขาจะปลูกตามภูเขานะครับผมเขาไม่ได้ปลูกแบบเอาข้าวเอาต้นข้าวมาปลูกแบบเหมือนทุ่งนาไม่ใช่นะไม่เหมือนนานะครับผมข้าวที่นี่เขาจะเสียบแบบนี้แล้วก็ เอาเมล็ดข้าวนะครับผมหย่อนลงไปนะครับผมโอเค ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ปลูกข้าวก็จะประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมสวัสดีครับ เม็ดข้าว